สวัสดีทุกคนจ้ะ แม่จะพูดว่า เรื่องประอ่าบอสบิ๊กประกาศเรื่องจะดำเนินลิขสิทธิ์เนี่ย อันนี้ทำถูกต้องนะคะ เราต้องเตือนเขาก่อน เออ ถ้าเขามีคลิปไหน มีลิขสงลิขสิทธิ์เขาจะได้ลบท่านเด้เออบ่แม่นว่าอยู่ๆแบบว่า ปล่อยให้ระบบมา รายงานลิขสิทธิ์แบบนี้มันก็ไม่ มันดูใจร้ายเกินไป อืม มันดูใจร้ายเกินไปนิดนึง ไม่นิดนึงหรอกเยอะ <laughs> เออนะคะ เชื่อว่าลิขสิทธิ์ก็โดนกันหลายคนนะคะ แม่ไปดู เออเขาก็โดนกันหลายคน เออเขาก็ต้องแบบ เพราะว่า โดยเฉพาะหมอลำเนี่ย มันมีความเสี่ยงมาก อืม การที่เราไปเชียร์หมอลำเนี่ย มันเสี่ยงลิขสิทธิ์ ต้องระวัง แม่จึงแบบไม่เอาคลิปหมอลำมาขึ้นเด็ดขาดเลยอันตราย วันนี้เขาไม่คิดวันหน้าเขาคิดก็ต้องลบคลิปอยู่ดี วันนี้เขายังไม่ดังอ่าเอาไปเลยไม่มีปัญหา เมื่อไหร่เขาดังขึ้นมา โอ้ยเขาจะมีราคาค่างวดขึ้นมา งานเข้าจ้ะพี่น้องจ๋าเออแม่เจอมาแล้วแม่ไม่กล้าเลย ไม่กล้าเอาคลิปใครมาขึ้นในช่อง ในวันที่ดีกันมันได้หมด มันดีหมดล่ะ แต่วันที่เกลียดกันน่ะเว้าบ่ถืกหูอะนะเออ ในวันที่เราเว้าบ่ถืกหูมันก็สิมีเรื่องมีเล่าวขึ้นมา อันนู้นก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ เออ ฉันคิดแบบนี้เธอก็ต้องเห็นด้วย บางที่บางเรื่อง ถ้านึกถึงผลประโยชน์เออแม่อย่างที่ผ่านมามันไม่ได้นึกถึงผลประโยชน์ไง นึกถึงแต่ว่ามันไม่ใช่กับมันบ่ใช่ มันบ่ฮัก มันก็บ่ฮัก คนมันบ่ฮักเฮ็ดจั่งใดก็บ่ฮักจั่งซี้แหมค่ะ อืม ก็เลยแบบทำให้เจอปัญหามาที่ผ่านมา แล้วก้าวต่อไปก็ต้องระวัง อืม ส่วนบอสบิ๊ก อันนี้ก็ต้องชื่นชม เพิ่นสิรายงานลิขสิทธิ์ไผเพิ่นก็ประกาศว่า เอ่อ เพิ่นสิอนุญาตใคร เอ่อ ได้ใช้ เอ่อ เพลงของเขา เออ ใครมีสิทธิ์ ใครได้รับสิทธิ์ อ่า เพิ่นก็ประกาศไปเลยว่า เพราะอะไรจึงได้รับสิทธิ์ให้ ให้ใช้เพลงโดยไม่ต้องโดนลิขสิทธิ์ อ่า มันต้องจังสั้น อันนี้ดีดีดีบอสบิ๊กต้องประกาศแบบนั้นล่ะ เออ จะได้ระวังตัวไม่ใช่อะไร เออ อยู่ๆละว้ายคุณโดนรายงานช่องไว้ มันรู้สึกว่า งานเข้าเด้พี่น้องเอ๋ย อืม นี่แหละเหตุผลหนึ่งที่แม่แบบ กลัวการมาเชียร์หมอลำ อืม เหมือน เอฟ ซี นี่ เขาก็บอกว่า เออ เอามาเลย เอามาเลย มาโปรโมทช่วยกัน โน่นนี่นั่น แต่ เอฟ ซี เพิ่นก็บ่ได้เข้าใจกฎของ YouTube นะ เออ กฎของ YouTube เนี่ย เราเจ้าของช่องเนี่ย รู้ดี แต่บางทีเราก็มัวแต่คิดเอาเองนะคิดว่า เอ้ย เขาไม่รายงานเราหรอก อืม เราดีกับเขา เราช่วยเขา เขาก็เอ็นดูเมตตาเรา แต่เมื่อไหร่ที่เขามีกระแส เมื่อไหร่ที่เขาดัง ทุกอย่างมันจะเป็นทรัพย์สินทางปัญญา เราต้องเสียค่าไปทำข่าวเขา ต้องให้เงินเขา แล้วไม่พอ ต้องฟังเขา <laughs> เออ มันก็เป็นจังสั้นล่ะพี่น้องเอ๋ย มันก็เป็นสั้นล่ะพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย อืม นะคะ คุณลำไยเลิกกับแฟนแล้ว ลูกแม็กดีใจมาก <laughs> ลูกแม็กดีใจว่าคุณลำไยเลิกกับแฟน ลูกแม็กมีสิทธิ์ที่จะจีบประสันว่า อืม คุณลำไยกับแฟนเนี่ย ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ไม่ได้หวือหวาเนาะ ไม่ได้แบบมีข่าวเช้าอะไร คือทั้งคู่ก็แบบ เป็นคู่รักที่อยู่มะเมาะแมะแมะ เออ ช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกันค้าขาย เออ มันก็น่ารัก แต่เชื่อว่า ที่คุณลำไยเลิกกัน เพราะว่าน่าจะแบบต่างคนต่างมันถึงจุดอิ่มตัวเนี่ย อืม มัน มันถึงจุดอิ่มตัว เออ เขาไม่ได้เลิกกัน เพราะว่ามีมือที่สามหรืออะไร แต่มันคนเฮามัน มันอิ่มแหละแหม มัน มัน มันเบื่อหน่ายกันแล้วนะ อืม ฉันไม่อยากเป็นแฟนเธอแล้วอะแบบเนี้ย เออ ซึ่งเขาก็คุยจบกันด้วยดี โอ้ย หาวหาจะแตกยัง มันก็จบกันด้วยดี แล้วคุณลำไยก็ดีดี อืม ไม่มีข่าวเสียหายนะคะ เออ คุณลำไยก็บ่ว่าให้ไผ อืม แต่ก่อน ก่อนมาเป็นไหทองคำนี่ คุณลำไยก็โดนโจมตีไม่น้อยนะคะ โดนคนโจมตีเพิ่นหลาย เออ ว่าเพิ่นแบบเต้นนาเกลียด ตอนนี้ก็มีคนไปโจมตีในแอปดำนะ แม่หญิงไปจ่อเปิงอยู่ แต่แม่ก็แพ้กำลังใจเพิ่น แม้กระทั่งลูกยูกิก็โดน อืม โดนคอมเมนต์ว่า เออ ลูกยูกิก็โดน ว่า แต่งตัวโป๊อืม แต่งตัว ไม่สมกับเป็นศิลปิน บางครั้งการแต่งตัวเรียบร้อยเกินไป มันก็ มัน มันไม่ ไม่ตื่นตาตื่นใจเด้ โอ้ยแม่ละอยากจะไปตรงนั้นจัง แต่ไม่รู้ว่ามันน่าจะเป็นที่จอด อืม เดี๋ยวนี้โลกสมัยมันเปลี่ยนไป เออมันก็ต้องมีการแต่งตัวมีการเด้าการเด้งอืม นะคะหลายสิ่งหลายอย่าง เชื่อว่าที่คุณลำไยเลิกกับแฟนแต่เขาก็ออกเคลียร์ชัด ที่คุณลำไยเลิกกับแฟนเพราะมันถึงจุดอิ่มตัว อืมหมดหมดวาสนาต่อกันก็จบกันด้วยดีคือน่ารักเป็นคู่ที่น่ารักไม่มีฟูมฟายไม่มีร้องห่มร้องไห้เออว่า อืมทำไมทิ้งฉันไปเธอทรยศความรักต่อฉัน เออทั้งที่คุณลำไยเขาก็เป็นวัยรุ่นอยู่นะ แต่เขาก็จบกันแบบสวยงามคือน่ารักมาก อ่าคุณลำไยเคลียร์ชัดนะคะ อ่า ว่าทำไมต้องต้องจบความสัมพันธ์จังสิเนาะโอเคทุกคนแล้วก็เจอกันนะคะแม่ก็ชื่นชมบอสบิ๊กว่าเอออ่า คำว่าลิขสิทธิ์ต้องมาประกาศบอกแบบนี้ถูกต้องแล้วเขาจะได้ ระวังเขาจะได้ไปเช็คไงว่า ใครจะโดนลิขสิทธิ์บ้างแบบนี้เขาผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บอสบอสบิ๊กเปิ้นเตือนเรื่องลิขสิทธิ์นี่ดีมาก ขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนมาเบิ่งคลิปให้แม่ขอบคุณจ้า